สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับสิบเก้าธันวาคมครับ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดต ชวนชมที่เรานั่งแท่นเอาไว้นะครับพี่น้องครับ ติดแล้วนะครับพี่น้อง ล่าสุดเลยนะครับที่เรานั่งแท่นกันไว้นะครับนี่ นี่นะครับ ชีพจรมาแล้วพี่น้อง งานแก้ของเรา นี่ครับ สองกิ่งเลยนะครับผม ติดแล้วครับติดแล้วนะครับพี่น้องครับ ชีพจรมาแล้วครับผมนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะถุงยางออกเลยครับนี่ ก็สำหรับ นั่งแท่นนะครับ ยังไม่ต้องไปให้น้ำนะครับพี่น้องครับนี่ เบาวิวเลยครับ ไม่ต้องไปให้น้ำนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับให้เขาติดก่อนพี่น้องนะครับ เขาติดก่อน สำหรับนั่งแท่นด้วยกาวร้อนนะครับ มีทั้งกาวร้อนและไม่กาวร้อนนะครับผม เนี่ยอย่างไม้ตัวนี้ครับนี่ฟอร์รี่ครับนี่ ติดแล้วครับผม ต้นนี้ก็ เบาหวิวเหมือนกันครับนี่พี่น้องครับ ก็ยังไม่ต้องไปให้น้ำนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะ แกะหนังยางครับแล้วก็เนี่ย ที่ผมมัดไว้นะครับนี่ ผมจะดึงขึ้นอีกหน่อยนะครับนี่สำหรับวิธีที่ผมทำนะครับ เขาแตกใบออกมาแล้วนะครับนี่ ก็จะดึงขึ้นอีกหน่อยไม่ต้องให้เขาไป ไปโดนใบครับ ไม่ให้โดนใบนะครับ ฟอร์รารี่นะครับแตกออกมาสองกิ่งเลยนะครับ สวยงามครับฟอร์รารี่นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับนี่ สามกิ่งครับนี่ พอดีต้นเขา มันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ สำหรับเฟอร์รารี่ต้นนี้นะครับ ก็เลยตัดมา เอามานั่งแท่นเอาครับนี่ ถุงพลาสติกเป็นรูครับนี่ ก็คงต้องรัดขึ้นมาอีกหน่อยครับรัดอีกหน่อยนะครับ ติดแล้วครับติดแล้ว ครับ สำหรับนั่งแท่นนะครับ การงดน้ำนะครับงดน้ำไว้นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ติด ติดทุกต้นเลยครับ สำหรับไม้ที่เรานั่งแท่นเอาไว้นะครับผม นี่ส่วนต้นนี้ครับนี่ ยอดทะลุ ถุงพลาสติกออกมาเลยครับนี่ ปัญหาแล้ว ครับ วันนี้มาอยู่ในป่าครับมาในป่า <laughs> นี่ครับ ก็ไม่รู้จะเอาออกยังไงครับนี่ ผมไม่เคยปล่อยให้ทะลุถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ ติดหมดแล้วต้นนี้สามกิ่งครับนี่ ผมก็จะใช้มีดครับตัดเอา ถ้าดึงออกเลยก็ กลัวกิ่งมันหักนะครับ เพราะว่าไม่เคยครับไม่เคยผมไม่เคยครับ ไม่เคยให้ถุงพลาสติก ที่ครอบไว้ มีกิ่งทะลุออกมาแบบนี้นะครับ โอ้ย นี่ครับผมงานยากเลยครับพี่น้องครับ ไหนๆเขาก็ทะลุออกมาแล้วนะครับก็เลยจะตัดออกไปครับ ไม่ได้มาดูนานก็เป็นงี้นะครับพี่น้องครับ ก็ไม่รู้ว่า พี่น้องก็ออกกันยังไงนะครับเนี่ย ดึงออกเลยหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่เคยด้วยนะครับเนี่ย ไม่เคยปล่อยให้ ยอดเขาทะลุถุงออกมานะครับ ถ้าผมจะดึงเลยก็กลัวยอดหักครับ ได้แล้วพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยครับ กว่าจะเอาออกได้พี่น้อง ไม่เคยปล่อยให้มันทะลุถุงพลาสติกนะครับ สามสีนะครับไม้ตัวนี้สามสีครับนี่ สำหรับกิ่งสองกิ่งนี้ก็จะเลี้ยงไปก่อนครับนะ ผมจะเลี้ยงให้มันโตก่อนครับเท่านิ้วเลย ประมาณนิ้วก้อย หรือไม่ก็นิ้วชี้นะครับนี่ นะครับ ก็จะเลี้ยงไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาทำไม้สีต่อ นี่ครับ หลังจากนี้ก็ อัดน้ำเต็มที่นะครับ เอาออกสู่แสงแดด นะครับผมนี่ สำหรับไม้นะครับ เรียบร้อยสวยงามครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ก็จะตัด ก็จะแกะยางออกไปเลยครับนี่ อีกสองกิ่ง รอก่อนนะครับ อย่างนี้ อ่าถ้าอย่างนี้โอเคครับนี่ นะครับ พวกนี้เป็นนั่งแท่นโดยกาวร้อนครับ นั่งแท่นโดยกาวร้อนครับพี่น้องครับ นี่ นะครับสมบูรณ์แบบนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านไหนก็ นั่งแท่นอยู่ไม่ติดก็ไม่ต้องท้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ ค่อยๆทำไปพี่น้องเดี๋ยวก็เป็นเองแหละครับ นี่ครับเฟอร์รารี่ครับ ก็จะเอา ผมจะขยับถุงพลาสติกขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีผมทำนะครับเป็นวิธีที่ผมใช้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดันขึ้นไปข้างบนหน่อยครับ นี่ครับ ผมก็จะดันขึ้นไปแบบนี้นะครับพี่น้องครับเนี่ย จะไม่ให้ จะไม่ให้ยอดหรือใบเขา มาชนกับ ถุงพลาสติกที่เราครอบไว้นะครับพี่น้องครับทีนี้ผมก็จะรัดแน่นไว้เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เรารัดไว้นะครับไม่ให้อากาศมันเข้านะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ ผมก็จะยกขึ้นมานิดนึงครับนี่นะครับ สำหรับการนั่งแท่นนะครับ ตัวนี้นั่งแท่นโดยกาวร้อนครับนี่ เฟอร์รารี่ สวยมากครับดอกเฟอร์รารี่นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับความสวยงามนะครับ สวยจริง นี่ส่วนตัวนี้นะครับนี่อากาศน่าจะเข้าได้ครับ ผมก็จะ รัดให้แน่นกว่านี้นะครับ ถุงพลาสติกน่าจะ มีรูครับ สังเกตดูจากไอน้ำข้างในครับไม่มีเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับไม้มันติดแล้วครับนี่ ติดแล้วนะครับ นี่เลยครับผมพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ ต้นนี้ผมก็ขยับถุงพลาสติกขึ้นมานะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะไปชนใบเดี๋ยวทะลุเอาออกยากอีก ยิ่งไม่เก่งอยู่ เป็นไม้สีนะครับนี่ไม้สีพี่น้อง ตัวนี้ รากธรรมชาตินะครับ ส่วนต้นนี้ รากตะขาบครับรากตะขาบต้นนี้ก็รากตะขาบครับนี่ เฟอร์รารี่ดอกนี้ต้นนี้นะครับนี่ นี่ดินแห้งเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจรดน้ำนะครับ พี่น้องก็จะได้ชวนชมนั่งแท่นติดไว้ๆนะครับ นั่งแท่นด้วย กาวร้อนมั่ง บางทีก็เสียบยอดมั่งนะครับ ผมก็จะเน้นไปที่รากตะขาบเป็นหลักนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ติดหมดแล้วครับ เหลืออยู่ ตัวนี้ งานซ่อมนะครับน่าจะติดแล้วครับนี่ แล้วก็ต้นนี้นะครับนี่ อากาศเข้าได้นะครับนี่ลักษณะนี้อากาศเข้าได้ครับ ต้องรัดแน่นกว่านี้ครับนี่ ต้องแก้ไขใหม่นะครับ นี่เลย นี่ก็งานแก้ครับนี่ ติดแล้วแหละครับ นี่ครับพี่น้องครับ <coughs> วันนี้ก็ <coughs> พาพี่น้องมาดู ชวนชมที่เรานั่งแท่นไว้นะครับ <coughs> ก็ติดดีทุกต้นนะครับสวยงามนะครับผม ต้นนี้ก็ว่าจะแต่งรากใหม่ครับพี่น้องครับ แต่งแบบไม่ต้องถอนรากครับ ถ้ามีเวลาจะมาแต่งใหม่ครับนี่ นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ไม้นั่งแท่นนะครับ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับไม้ต้นนี้นะครับเอาไว้ทำสายพันธุ์นะครับ และอีกต้นก็นี่ครับนี่ ก็จะทำพันธุ์นะครับทำพันธุ์ เป็นรากตะขาบนะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับวันนี้พามาดูไม้ที่เรานั่งแท่นไว้นะครับแล้วก็อัปเดต ชวนชมที่ใส่ปุ๋ยครบไปสองรอบแล้วนะครับ ก็เจอไม้ที่ต้องแก้ไขอีกแล้วพี่น้อง นะครับผม ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ